แสนกล้า ชาแนล สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดู วิธีแซะกระบะ แบบใหม่ ที่ไม่มีใครเขาทำกัน โดยเฮียแมว
ไปแมว แซะ
อ๋อ เหล็กแซะ ดูครับ ดินก็ไม่เยอะนะ ประมาณ 3 ตัน มองเห็นปะ <laughs> มองเห็นดินไหม <laughs> เจ้าของนึกกับเกาหัวครับ กุมกระหมับ <coughs> เฮ้ย มันต้องยกขึ้นอีกเปล่า เอาสูงๆเลย เอาสุดดำอ่ะ เอาสุดดำอ่ะ ดู ดูเขา โอ้โห ต่อใช้ยางขีดเลยอะ ข้างบนหนาวไหม เฮ้ย หนาวไหม
ไปแซะหน่อย
ไง เอามาให้แล้ว มานวดเอามาให้แล้วเนี่ย นี่ มีพระเอกครับ พระเอกขี่ม้าขาวมาแล้ว เขาจะช่วยเพื่อนเขาแซะหรือเปล่า
ครับ
วันวิ่งดินดำกัน ติดกระบะ แล้วมาเจอลูกรังอีก ทำอะไรอ่ะ กระบองไส้อิ๋วไป กระบองไส้อิ๋ว ยก ยก ยกเลย
ได้ไหมวะ
เกียร์ฝากอยู่ปุ่มซ้ายมือ เดี๋ยว อีก อีก อีก
บอกนี่พอไม่พอ ยัง
พอ พอ
ฮะ
แล้ว
ยกอีก มานวด มานวด ยกอีก
มันบอกอะ
เออ โอ้ ไม่เยอะ ประมาณ 2 ตัก โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ พามาดูวิธีการแซะกระบะรูปแบบใหม่ สวัสดีครับ